สูงเท่าใดห้อยม้วนซ้ำนี่
เดี๋ยวอันบ่ทันเทียบครับ ให้เทียบรัศมีก่อน เอาเฉพาะหลังนี่เนาะ
ครับ ท้าย
145 147
100 147
50 ถอย
104
จุดดอกอันนี้น้ำหนักมันบ่ถึง
145 ขึ้น
ครับ
ลูกฮุดตันครับพี่น้อง มีใบมีหลอดเด้อ
บ่ขึ้น
ตัวนี้
นะ 35 มาแล้วนี่
<laughs>
มันบ่จะขึ้นรถปิกอัพ มันจะขึ้นทั้งรถ 35
เป็น
โอ้
โอ้โห มีดีด
นี่
โอ้
บ่ซอดดอก
โอ้ ถอยเด้อ ถอยเด้อ มีถีบครับ
ไป ไป บักลาขึ้นไป ไป อุ้ย
มันเป็นพ่อคุ้มฝูงได้บ่ล่ะแบบนี้ ห้อยคุ้มก็ถีบดีแท้ ได้ ได้อยู่เนาะ
ได้ ม่วนบ่ค่อยเข้าสนาม
หัวแทงดังไหมบ่พ่อ แทงเขาไหม
เทียบเข้าพันน่ะนะ
พ่อคุ้มฝูงลูกฮุดตันพี่น้อง อายุก็ประมาณ 2 ปีกว่า เพิ่นเอามาเพิ่นสิเอาขึ้นรถแล้ว
ไปบักลาไปเร็วๆ เร็วๆ
ไปตำรวจ ไปได้บ่ขาด 36
มันบ่ทันได้ มันบ่ทันได้เซิง มันเลยบ่ทันอยากขึ้น
ฟ้าถ่ายเจ้านี่
แต่มันได้เซิงแล้วมันสิขึ้นอยู่
ตลาดเรื่อยๆ
ตอนเอาขึ้นมาเอาขึ้นง่ายบ่พ่อ กับแกบรถ บ่มันเห็นตัวแม่นำหมู่นี่ขึ้นบ่
น้ำตามันไหลแล้วพ่อพุทธได้ขายแท้เจ้ามื้อนี่ เอาไปขายโลด
ลูกน้องผมมาเอาอยู่
เออ
โอ้ พี่น้องลูกน้อง เอาสอดเส้นนั่นนะ
เอานั่นน่ะ เออ
สอดเส้นประตูนั่นน่ะ เกี่ยวมาที่
ไป ไป ไป
ระวัง ระวัง ระวัง
เอาจับเอาแม่
หลุด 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 ไปหาดมเบิ่งดู อีกเซิงตัวใด 45 นี่หม่องเอาหรือหม่องฮ้องเนาะพ่อเนาะ
หม่องฮ้อง
หม่องฮ้อง ยังต่อได้อีกอยู่ เออ ฟันทดๆ อยู่ บ่เคยมาตลาดบ่ บ่เคยขึ้นตลาดบ่
โอ้ย บ่เคยออกจากแม่
เอ้า ยังอยู่นำแม่อยู่บ่นี่
ยังอยู่นำแม่อยู่ กับน้องมัน
ได้จักปีจักเดือนแล้วครับนี่
2 ปีนี่แหละ
ประมาณ 2 ปี ยังบ่ทันเป็นงานบ่
บ่เลย
โอ้
บ่เคย
โอ้ตัวบักใหญ่
แต่มันคุยกับมันเคย
ก็เป็นกระเทยก็ได้เป็นบ่
เบิ่งลิงเบิ่งหำเพิ่นกับพี่น้องเออหำดำอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง
ใบมันคอมัน
ก็ได้ราคามัน
ห้องที่หาโอเค
นี่ ใบทับใบสมของเพิ่นมาพี่น้องนี่ ลูกฮุตตันเด้อพี่น้องฮุตตัน999/1นี่มึงมือคลอดเพิ่นพี่น้อง วันที่คลอดลูก27 กุมภา63กุมภา63
ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์
กุมภา63 64 65ก็ประมาณ
เจ้าบอก
2 ปีเศษๆครับพี่น้องนี่ พอคุ้มฝูงโครงสร้างสูงใหญ่ลูกฮุตตัน45เนาะพ่อเนาะราคาห้อง ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
เออที่บ่ได้เบอร์โทรนี่
0996609050 ครับพี่น้อง 0996609050พ่อยังเหรอ
พ่อพุทธ
พ่อ
พ่อพุทธ
พ่อพุทธทั้งบ้านไหนครับ
ต้องดาว
สองดาวอ๋อเพิ่นมาแต่ไก่เติบเด้อพี่น้อง
ไก่อยู่แล้ว
ครับผม45ต่อรองได้มาก็มาเว้ามาคุยเบิ่งอยากเบิ่งต้นโตงัวก็ได้เนาะพ่อเนาะอยู่ทางสองดาวโทรมาเว้ามาคุยมานัดกันเบิ่ง
เดี๋ยวน้ำตู้ดำแล้วมาเปลี่ยนเอาไปไว้ข้อกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางตลาดโคกระบืออำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับผม มาพบมาพ้อกันได้ เปิดทุกวันอังคารครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 ครับผมอ่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเพราะได้เป็นกำลังใจครับพาพี่พาน้องมาหาเลาะแม่ลูกของเจ้าบ่เป็น
ครับ
แม่ลูกแดงแดงแดงเข้มมิลีครับลูกเพิ่นนี่แข้งดำหูดำเครื่องดำบ่ลูกสาวเพิ่นนี่โอ้เครื่องดำพี่น้อง แม่ก็เครื่องดำพี่น้อง ลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่ล่ะแม่ลูก ลูกตัวเมีย
85
85,000เป็นลูกที่ใดล่ะ
ตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ ตอนนี้แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
ครับครับ
ทับ โอ้หางเกือบตกดินพี่น้อง เครื่องดำใส่หยังเนาะไว้เนาะ โอ้พี่น้อง MA 112เจ้าแดงอลังการครับผม จากวิไลฟาร์มพ่อพันธุ์ดังอีกตัวหนึ่งครับผม วันที่ผสม 28 กุมภา65 28 กุมภา 65กำหนดคลอดกับพุละพี่น้องธันวาครับประมาณต้นเดือนธันวา6 ธันวา 65ผสม28 กุมภา 65จักเดือนล่ะเป็น
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าเขาประกันท้องให้บ่
กะ กันแล้วครับ
ประกัน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันตรวจแม่นบ่
ครับ
ถ้าอยากชัวร์เนาะก็มาคุยกันเรื่องตรวจเนาะเอาจังซี่ล่ะพี่น้องสมเดือนกุมภาหลายเดือนแล้ว จักเดือนก่อนล่ะฮะ
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าเนาะ3 เดือนกว่าเพิ่นประกันท้องให้แต่ว่าบ่ทันตรวจเพื่อความชัวร์เด้อพี่น้องผมแนะนำให้ตรวจให้ ซาวให้มันเรียบร้อยครับเพื่อสิบ่ได้มีปัญหา น้ำก้นที่หลัง
ครับผมก็อยากตรวจด้วยกัน
เพื่อความสบายใจของผู้ซื้อผู้ขายเนาะครับเนาะอันนี้บอกกันตรงๆเด้อพี่น้อง ซื้อสองได้สามอ่ะว่างไหนเบ็น
แต่ว่า มันอยู่กับผมดนแล้วนะครับ ผมก็อยากตรวจด้วยกันแต่ว่ามันก็
ครับ ก็บ่อยากล่วงดูเนาะครับเนาะ
บ่ได้เที่ย ครับ
ถ้าพี่ถ้าน้องอยากได้ก็จังมาจวกมาตรวจมาจกมาคุยกัน ตรวจ ให้เห็นต่อหน้าต่อตาโลดก็ได้สิมาหากันมื้อใดก็คือเอิ้นหมอมื้อนั้นเนาะครับเนาะนัดกันนี่มันจังชัวร์ครับพี่น้อง
ครับ
เป็นลูกที่สองเนาะครับเนาะในท้องนี่
ครับ
สูงกับประมาณ140ครับพี่น้อง140บวกอยู่ดอก แม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็ผสมแดงอลังการไว้ประมาณ3 เดือนกว่าประกันท้องเปิดที่
85
85,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรละ
082ครับ
082
22
22
932
932
78ครับ
78เนาะหอยเบนซ์ทางเจริญศิลป์มีรถพร้อมส่ง
ครับ
ครับผมไกลๆกับมาคุยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นพร้อมส่งให้อยู่ ทางไกลทางไกลก็ได้มาคุยกันเบิ่งถ้ามากน้ำเพิ่น แม่ลูกลูกตัวเมียผสมแดงอลังการประกันท้องอ่ะมาเบ้ากันเรื่องจกเรื่องตรวจครับผมเพื่อความชัวร์เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ฝากด้วยครับเด้อของหอยเบนเพิ่นได้แม่ลูกงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง
ของถือ
มันเป็นจังไดก็พ่อมันท้องแล้วบ่หรือจังไดหรือเคยมีลูกมาอยู่บ่
ครับเคยมีลูกมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท้องว่างครับ
เคยมีลูกมาท้องว่าง มันเป็นสายเนื้อหรือสายเลี้ยงเอาพ่อเว้าตรงๆ เพราะว่าผู้เพิ่นซื้อไปเลี้ยงนี่
งัวเป็นตาเลี้ยงแต่ว่ามัน
มันเสี่ยง
ครับ
เอา
เว้ากันบ่แบบบ่ตัวกันเลย
เว้ากันตรงๆ
ครับว่าแบบบ่ตัวกัน
สิขายกันราคาเนื้อว่าต่อไปถ้าพี่น้อง เอาไป เป็นเนื้อหรือว่าอยากเอาไป ลองสมเบิง
ครับ
ก็บ่ว่ากันนะครับเนาะเอานี่เว้ากันตรงๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ
ครับ ครับ ใหญ่เป็นใหญ่เสี่ยงไปเสี่ยงดวงเบิ่งก็ได้ทั้งที่ดวงดีเนาะ
ครับ อยากลองเอาไปผสมตัวเบิ่งบัดหามันติดก็บ่ว่ากัน แต่ว่าเปิดให้ไปเป็นราคาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อคุยกันตรงๆเว้ากันตรงๆครับพี่น้อง มัน งัวใหญ่เคยผ่านการมีลูกมาแล้วเพิ่นว่า ใหญ่ครับนะเนื้อหนังนี่บ่ต้องเว้าถึงพี่น้องสูงก็ประมาณ140บวกพุ่นละพี่น้อง ถ้ามีลูกนี่คิดว่าสิเป็นลูกที่ใดเนาะพ่อต่อไป
ลูกที่สองครับ
ประมาณลูกที่สองเนาะ
ครับผม
เขาเจ้าเลี้ยงดีโพดว่าซั่นวะพี่น้องว่า เจ้าของเลี้ยงดีหลาย ผสมติดยาก แต่พี่น้องอยากเสี่ยงดวงก็มาวัดใจกันเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เปิดให้เป็นราคาเนื้อ เปิดเท่าไหร่พ่อ
45,000 ครับ
45 เอ้า แต่เนื้อก็บ่ขาดพี่น้อง 45 ก็ยังต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่ เว้ากันตรงๆเลยพี่น้อง
มาคุยกับข่อยบัดนี้
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรครับผม
085
085
696
696
6627
6627
พ่อใหญ่บุญเย็นครับ
พ่อใหญ่บุญเย็น
ทางคูสะข้ามวานอนครับผม
วานอนนิวาสเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีรถส่งเนาะพ่อเนาะ
มีรถส่งครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม ครับ ครับ
มักก็มาเว้ามาคุยกับคุณพ่อเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอาแล้ว เจ้าว่าหันว่าต่อรองได้เด้อ 45 เจ้าว่าคักเด้อ เจ้าเว้าดี
น้าห้อยเพิ่นว่าคือขายยากแท้
ไปดำนาเลยนี่ครับ คู่นี้แม่สาวนี่
สองแม่บ่
ครับ
สองแม่ของห้อยธงชัยพี่น้อง แม่สาวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็สูงอยู่ประมาณ 130 พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ตัวละ 38,500 ครับ
ซ้ำกันบ่
ครับผม ราคา
38,500
ครับ
เอางัวคือคนละไซส์คือเปิดซ้ำกัน
มันมีสีเหลืองแหน่จักหน่อยครับ งัวโบด
อ๋อ งัวคนละสีเนาะ ตัวนี้ได้ใหญ่กว่าเด้อพี่น้อง โครงสร้างใหญ่กว่า เป็นแม่สาวบ่หรือจั่งใดตัวนี้
ครับ สาว
แม่สาวสูง 104
นี่บ่ทันได้ฮู้
สูง 140 ตัวนี้ประมาณ ตัวนั้นสูงประมาณ 130 พี่น้อง บวกลบเด้อ อันนี้ก็ได้ เปิดเท่าไหร่ก็ล่ะ
เปิดตัวละ 38
38
ครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้ เป็นแม่สาวเนาะตัวนี้เนาะ
เครื่องครบ
ก็จั่งเอาไปผสมเอา ตัวนี้ก็ได้ โครงสร้างเพิ่นได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นงัวแดง เพิ่นก็เลยเปิดไว้ราคาส่ำกัน เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งรอบๆ เครื่องดำ เงาหางใหญ่อยู่พี่น้อง 38 แล้วก็ตัวนี้ ออกแดงเนาะตัวนี้เนาะ อ๋อ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน ผิดสีพี่น้อง โครงสร้างกะตัวนั้นสูงกว่า ตัวนี้ต่ำลงมา เปิด 38 เนาะ
ครับผม
อ่ะ ฝากเบอร์โทรนั่นแหละ
092
092
860
860
9601
9601
ครับผม
เอาห้อยธงชัยนะครับเนาะ
ครับ
ทางวานรนิวาส
แม่น เอาแพ็คคู่ก็ลดได้อีกครับ
แพ็คคู่ลดได้หลายเนาะครับเนาะ
แม่น
38
แม่นครับ
เปิดไว้ตัวละ 38
ต่อรองได้ราคานี้
38 มาแพ็คคู่เพิ่นก็ลดได้หลายพี่น้อง สองสาวสองสีครับ มาก็มาเว้ามาคุยเบิ่งของห้อยธงชัยทางวานรนิวาส มีรถพร้อมส่งเด้อพี่น้อง แม่พันธุ์แม่บอกครับ จัดมาให้ เจ้าบ่ห้อยกุ้ง
จ้า
แม่พันธุ์แม่บอกบ่ สองตัวนี่บ่
ค่ะ สามค่ะ
สามบ่
จ้ะ ลูกแม่
สามสาว สามสาวที่สเกิร์ต <laughs> ใส่มุกโบราณขนาดพี่น้องสามสาวที่สเกิร์ตตั้งแต่เป็นบ่าวสำน้อย ห้อยกุ้ง <laughs> สามสาวที่สเกิร์ตเพิ่น เอาเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
33,000ค่ะ
33,000
จ้า
สูงเท่าไหร่เนาะตัวนี้
สูงประมาณ120 27ค่ะ
27เนาะครับเนาะ
ค่ะ
33เนาะ
ค่ะ
33,000แม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้ เป็นตัวแรกของเพิ่นอ่ะตัวต่อมาครับพี่น้อง แดงเข้มๆครับตัวนี้หนาๆเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
จ้า เปิดไว้35,000 บาท
35,000 บาท
จ้า
แม่พันธุ์แม่บอกแดงๆเข้มๆครับหนาๆตัวนี้หนาขึ้นมาจักหน่อย เอา เบิ่งท้ายเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดำครับพี่น้องตัวนั้นเครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องดำตัวเครื่องดำนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
35,000 บาทค่ะ
35,000ต่อรองได้เนาะประกันให้พวกตำหนิ
จ้า ค่ะ จ้าประกันตำหนิค่ะ
ถกถอน ครับผม แล้วก็แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
34,000 บาท
34,000
ค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
สูง125ค่ะ
125
ค่ะ
ประมาณนี้พี่น้อง
ค่ะ
<laughs> เอา ย้ำอีกเทื่อนึงครับตัวแรกเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้34,000 บาท
34,000 แล้วก็ตัวกลาง 35,000 แล้วก็ตัว
จ้า ตัวกลาง 35,000 33,000
33,000ถัดไปครับผมมี3ตัวนะครับเนาะ3 ราคา
ค่ะ ค่ะต่อรองได้หมดทุกโตค่ะ
ฝากเบอร์โทรครับผม
098
098
225
225
4628ค่ะ
4628
จ้า ห้อยกุ้งบ้านหนองชาดอำเภอสว่างแดนดินค่ะ
ครับผมมากับมาบอกมาคุยเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า มากับคุยเบิก
ใกล้ไก่กะมาคุยเบิ่งมีรถส่ง
มีรถส่งค่ะ
ใกล้ไก่กะ มากน้ำกับมาคุยเบิ่งอยากให้ไปส่งถ้าใกล้ก็ส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ
ค่ะ ส่งฟรี
ถ้าไกลก็คุยกัน
ค่ะ
ครับผมเอาขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ในแม่ฟันแม่บอกมาฝากพี่ฝากน้องครับห้อยกุ้ง สามสาวทีสเกิร์ต แม่ลี่เนี่ยของไผเนาะครับเนาะ ของผู้ใดเนาะ ห้อยม้วนบ่
แม่ลูกครับ เปิดไว้46,000ครับ
แม่ลูก46,000พี่น้องซาโลเล่ผู้ใดหาซาโลเล่อยู่
แม่ ลูกแรกครับ ลูกแรก
ลูกแรกเนาะตอนนี้
ครับมันได้ในท้องก็ได้สมบามันแดงคุณบัน
แม่กระท้อง
ครับ
สมโต
สมเทียมครับแต่ว่าใบบ่ได้มามื้อนี้ประมาณ
สมหลอด มีใบมีหลอด สม
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าใส่พ่อหยัง
2 เดือนฮะ
จื้อได้บ่
จือบ่ได้
จื้อพอบ่ได้
สมบามันแดง
สมใบสมหลอดเนาะเอา
ใบ ครับครับสมหลอด
มีเอกสารวันเถอะ
มีครับมี
เอาห้อยม้วนรับประกันให้ว่ามีใบมีหลอด
มื้ออื่น มื้ออื่นเห็นแท้ใบมัน
2 เดือนกว่าแล้ว
ครับ2 หา 3นี่แหละประมาณนี้
ตรวจได้บ่ ถ้าพี่น้องอยากตรวจ
ตรวจได้ครับ
ตรวจได้มาคุยกันเนาะครับเนาะมีใบมีหลอด
ครับมาคุย ครับ
ลูกที่สองเนาะในท้องนะ
ลูกที่สองครับ
สูงเท่าไหร่เนาะ
อ้าวสิบ่130อยู่บ่ครับ
130บวกจักหน่อยเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้แล้วก็
ลูกแรก
ท้องแล้วลูกแรกนอนอยู่นี่แล้วก็ในท้องสิเป็นตัวที่สองผู้ใดหา แม่เล่ได้ลูกเล่แต่ว่าในท้องผสมใบสมหลอดไว้ให้เปิดที่46
เปิด46ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
093
093
469
469
3997
3997
ห้อยมวลครับ
ห้อยมวลเนาะครับเนาะมีรถพร้อมส่ง
ครับครับ
อ่ะไกลๆกับมาคุยเบิ่ง
คุยกันเบิ่ง
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
อ่ะผู้ใดมัก แม่ลูก ซาโลเล่ครับได้ลูก บามันผสมหลอดไว้ให้ในท้อง เอกสารหยังจะจังมาขอเบิ่งน้ำเพิ่นครับผม สาวน้อยสาวสามพี่น้องต่อได้บ่ครับราคานี่ อ่ะยังต่อรองกันได้อยู่ผู้ใดงบบ่หลายอยากได้งัว แดงครับพี่น้อง สาวสามยังต่อได้อยู่ สูง120ครับพี่น้อง โอ้เครื่องดำพี่น้องสาวน้อยตัวนี้ เอาให้เบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิวินหัว <laughs> พาหมุน สาวน้อย สาวสามนะครับเนาะ ต่อรองได้ได้มาจากตัวครับมือนี่ ตัวเดียวเนาะ ได้สาวน้อยมาฝากพี่ฝากน้องครับเอาผู้ใด งบบ่หลายอยากได้งบไปเลี้ยงเด้อฝากไว้สาวสามครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
093
093
294
294
7435
7435ห้อย ห้อยหยัง
พ่อพง
พ่อพงทั้งใดครับบ้านเฮา
คำตะกร้าน้อง
คำตะกร้าหนองบัวสิมนะครับเนาะนี่เราส่งอยู่เนาะอ่ะไก่ๆกับมาคุยเบิ่ง ฝากเด้อพี่น้อง สาวหน่อยครับประกันทกถอนให้นะครับเนาะตำนี้ทกถอนเพิ่นประกันให้พี่น้อง อ่ะสาวหน่อยโครงสร้างดีอยู่ครับพี่น้องลำตัวยาวๆเด้อพี่น้องลำตัวยาวดีอยู่ ก็สีสูงสีใหญ่ได้อีกหลายเติบอยู่ดอกครับเหลือเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น ส่วนสิพร้อมผสม อ่ะฝากไว้ครับพี่น้องมากับมาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่ง แม่ลูกบ่ครับเรื่องใด แม่สาว แม่สาวตัวนี้ผู้น้อยบ่แม่นลูกเพิ่นเนาะ แม่สาว เอาแม่สาว ใกล้พร้อมผสมแล้วพี่น้อง พร้อมผสมแล้วเนาะ มันขึ้นจักเทื่อแล้วบ่ ยังบ่ทันขึ้นเนาะเอาพี่น้องเอาไปก็ไปซ้อมเอาเด้อพี่น้องหาแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ โอ้ยเพิ่นยืนอยู่ค่อยๆต่ำๆครับพี่น้องมันลงไปกินหญ้าสูงเท่าใดครับห้อย 133บวกเขาวัดเบิ่งแล้วบ่นี่ ประมาณเบิ่งเนาะครับเนาะ จูงๆเพิ่นขึ้นมาสูงๆเบิ่งดูมันลงไปต่ำๆครับพี่น้องผมเหลียวเบิ่งผมว่ามันงวมันสูง เติบอยู่พี่น้อง เครื่องดำ ยางดีเนาะครับเนาะบ่มีถกมีถอน อ่ะนี่พี่น้องเพิ่นขึ้นมาแล้ว ท้ายนี่ ประมาณ 135 ครับพี่น้อง 135 บวกลบเด้อพี่น้อง ท้ายเพิ่นแดงดีครับ สีใช้ได้ ลึงชัดเจนอยู่เด้อพี่น้อง มีลึง เครื่องดำนะ หางกะพวงดีอยู่พี่น้อง กินหญ้าดีครับ เล็มหญ้า เปิดเท่าไหร่เนาะครับเนาะ แม่สาว 39,500 นะครับเนาะ เอา ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกสีแดงๆ 39,500 ใกล้สิพร้อมผสมแล้ว อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับผม
08
08
07
07
313
313
692
692 ฮ้อย ฮ้อยดาวเนาะ ทางเจริญศิลป์ มีรถพร้อมส่ง ไกลๆ ก็มาคุยเบิ่ง ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ได้มาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้ ตัวผู้นี่บ่แม่นบ่
บ่ค่ะ บ่แม่น
อ่ะ ของผู้ใดผู้นี่ สายขุน เอา มักก็มาเว้ามาคุยเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ทางตลาดโคกระบือ อำเภอเจริญศิลป์เฮา เปิดทุกวันอังคารครับ มาพบมาพ้อกันได้ งัวบ่หลายครับมื้อนี้ ควายหลายพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ